สวัสดีครับอยู่ผม Falan channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคอหมูย่างนะครับ และนี่คือรายการฟ้าลั่นเข้าครัว Ep สี่นะครับ ผมจะใส่น้ำนะครับ ในกระมังก่อนนะครับ เป็นการล้างคอหมูย่างครับ ล้างคอหมูนะฮะคอหมูย่างนะครับ ขั้นตอนแรก ล้างวนไปวนมานะฮะ ล้างสักสักสี่ห้านะสักสิบกว่าน้ำนะฮะ ล้างจนขาวนะฮะ จากการเหลืองๆให้ล้างให้มันขาวนะครับ น้ำหนึ่งน่าจะได้นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้น้ำมันได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตใส่กระมังไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ที่เราล้างแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่น้ำจิ้มลงไปในกระมังนะครับ ผมจะทำการเอา น้ำตาลปี๊บนะครับ
พอดีมันมีเคสที่ฝั่งไม่ใช่ไม่ใช่ที่ให้คุณโก้ขายนะคะมันจะมี
โอเค เอาช้อนตักก่อนนะครับ
แล้วแก แกก็เลย
น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะฮะหนึ่งถ้วย แล้วก็ต่อไปนะครับ ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสสี่ช้อนนะฮะ
ไม่ได้ว่า
สี่พออยู่ แล้วก็หมูลงไปหมัก ใช่ ซอสหอยหนึ่งช้อน
อย่างของทาง
นะครับ
แล้วก็อย่างฟอร์จูเนอร์
แล้วก็เพิ่มซอสปรุงรสอีกสามช้อนนะครับ
ก็เลยแล้วแกก็เลยบอกว่าพี่แก้ขายรถอะต้องเอาทะเบียนไว้ก่อนนะคะเพราะ
หนึ่ง
สวย
โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำการคนนะฮะ คนให้มันเข้ากันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราหมักไว้แล้วนะครับ หมักให้เข้าเนื้อนะครับ แล้วเหลือพวกหลังหกชั่วโมงนะครับ เราจะมาย่างกันนะครับ หมูย่างนะครับ ไปแช่ตู้เย็นนะครับ ไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้นะครับหกชั่วโมงนะนี่ครับแล้วอันนี้พัดลมพกพานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคผมนะครับ ก่อไฟแล้วเป่าหน้าเตาถ่านนะครับ เป็นการสำหรับคนขี้เกียจพัดนะครับ แล้วก็แข่งกับเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ นี่ครับพอเป่าปุ๊บเป่าฝาล่างนะครับ แล้วควันก็ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นนะครับแบบ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะย่างคอหมูย่างกันนะฮะ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นนะครับ เราหมักกันตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงครับ เราจะมาย่างกันเลยนะครับ ตอนนี้ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเอาคอหมูย่างครับ ขึ้นไปเป็นรอบที่ชิ้นที่สองนะครับ เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับคอหมูย่างครับ ที่ว่าทำกันนะครับ อันนี้คือชิ้นที่สองนะครับเดี๋ยวให้ดูความความที่เราจะลังย่างกันครับ ให้ดูมุมกล้องที่สองนะครับ
ใส่ฟิตไว้ให้แม่เขาแม่เขาจะผัดมันเป็นมันมีมันกุ้งเลยไงตัวใหญ่
โอเคนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ทางนี้ก็จะทำเตรียมน้ำจิ้มสำหรับหมูย่างนะครับ
ก็เลยใส่
โอเคนะครับ นี่ผมใช้แฟลชช่วยนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนกำลังหั่นหนังหมูนะครับ หั่นหนัง
คอหมูย่าง
หั่นคอหมูย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วย
อืม
รู้ผิดนะครับ หั่นคอหมูย่างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงพ่อบ้านพากินนะครับ เราจะมาลองชิมคอหมูย่างสูตรเด็ดของผมนะครับ โอเคเดี๋ยวชิมเลยนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Falan Channel เลยนะครับ และโปรดติดตาม อี พี หน้านะครับ ว่าผมจะมาทำเมนูอะไรนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ